ทุกคนคะ ขอเชิญชมข้างทางนะคะ ต้นไพรสวยมากเลยลูก อุ้ยกำลังโต ต้นไพรที่เขาปลูกไว้ขายนะคะทุกคน ค่ะ โอเค เราก็เดินทางต่อไปอีกค่ะทุกคน เพิ่งออกมาจากแมททาคานาวิลเลจนะคะ slow slow ค่ะ ชมวิวค่ะ ทุกคนคะตรงนี้เป็น market นะคะ เป็นตลาดนะคะทุกคน นี่เป็นตลาด ถ้าใครต้องการจะมาก็จะมีเป็นเป็นวันอยู่เนาะ อาจจะขายทุกวันไม่แน่ใจ ทุกคนคะนี่บ้านเรือนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มันก็จะเงียบสงบนะคะทุกคน อยู่ในฟาร์มของเขานะคะ ค่ะ ตามซอกตามซอยเนี่ยเขาก็จะอยู่กันแบบเงียบสงบ ซึ่งเขาเลือกเองนะคะ เขาชอบแบบนี้นะคะ ไม่ชอบก็คงไม่มาอยู่หรอกเนาะ ค่ะ อาชีพก็ยึดกันไปนะคะ ว่าทำอาชีพอะไรนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ขายปลูกต้นไม้ขาย ปลูกผลไม้ ปลูกผัก Slow slow This one. อืมผู้ชมคะ มองมาด้านหน้าจะเห็นทะเลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปแวะชมทะเลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ จะพาไปเดินที่ทะเลค่ะ ไปดูซิว่าหาดนั้นชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวโชเฟอร์จะพาไปค่ะ อ่าดูฝั่งนี้นะคะทุกคน อันนี้คือที่เขาตัดต้นพายเสร็จแล้วนะคะ ตัดไปขายแล้วมันก็แห้งนะคะ แห้งเดี๋ยวเขาก็เผาเนาะ แล้วก็ปลูกใหม่นะคะทุกคน นี่ต้นพายใหญ่ Can you tell me when before you go to the beach? Not yet.
Um,
อ่ะ
we have to go through um, Mangatawa first. The motor camp, and we have to go.
Past the motor camps.
อืม ทุกคนคะด้านนี้นะคะเป็นทะเลนะคะ แล้วก็แมงโกรนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นบ้านคนด้านนี้นะคะ เอ่อ Pislo โอเค What village name นะเนี่ยฮะ
Wonga Town.
วัง
Wonga Town.
วังกะทาวทุกคนคะ
Motor camp.
อ่ามาเรามาถึงวิลเลจเรียกว่าวังกะทาวนะคะ นี่มันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำค่ะตรงนี้ แล้วก็ติดทะเลนะคะทุกคน นี่เป็นสนามนะคะ สนามฟุตบอลนะคะ ด้านบ้านเรือนก็ด้านนี้นะคะ สองฝั่งแล้วเนินเขานู่นนะคะ
Over that side, over it's Omaha Beach.
โอบาฮา Beach โอเค
Omaha.
โอบาฮา Beach โอเค ผ่านวังกะทาวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ขึ้นเนินไปอีกนะคะ นี่แหละก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยนะคะ ตามสายทางที่เราเดินทางผ่านมานะคะ แล้วก็เราจะปีนขึ้นเขาไปนะคะ ปีนขึ้นไปมันเป็นเนินขึ้นไปนะคะ ทุกคน เนี่ยมันทางคดคดเคี้ยวนะคะ ต้องค่อยๆปีนขึ้นไปค่ะ จริงๆแล้วค่อนข้างสูงนะคะ มันก็ให้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ทะเลคุณผู้ชมเห็นทะเลไหมด้านนี้ติดทะเลนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชมนั่งรถมาด้วยกัน ชมบรรยากาศ countryside ค่ะ ที่เต็มไปด้วยความธรรมชาตินะคะ อุดมไปด้วยความทำเป็นธรรมชาตินะคะ
Here's mangroves over here.
อ๋อ โชเฟอร์บอกว่า
Mangroves.
mangrove lot of mangrove อะไร
A lot of mangroves down here.
โอเค we will have a look at mangrove ต้นแมงโกรนะคะหรือต้นที่เกิดตามทะเลนั่นแหละค่ะทุกคน ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ นี่บ้านคนนะคะ นี่ อยู่ที่ติดเนี่ ย
A lot of mangroves over here.
เนี่ยตรงนี้ค่ะ แมงโกรเนี่ยค่ะ ตรงนู้นแมงโกรแมง
Mangroves.
โกร
Here, here, here.
โอเค โอเค
How many?
อู้แมงโกรเยอะเยอะเลย นี่ต้นแมงโกรทุกคนอันนี้คาราแวนนะคะ คาราแวนทุกคนค่ะเนี่ยมันเป็นมันชายทะเลเนาะ มันก็จะเกิดเยอะๆอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าทะเลมาจดตรงนี้นะคะ มันจะเป็นมีตมอ่ะ มีตมทะเลค่ะ ก็คงจะมีปลาเนาะปลามาซ่อนอยู่ ทุกคนก็ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วสูงนะคะเนี่ย มันทยอยขึ้นไปนะคะ ค่อยๆไต่ขึ้นไปค่ะ เนินเขานะคะ ทุกคน สามสิบห้านะคะ เนี่ย ควรจะสามสิบห้า thirty-five กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือมันชันนะคะ ทุกคนต้องค่อยๆ ถ้าเกิดเวลาฝนตกนะคะ ยิ่งต้องระวังใหญ่เลย ค่ะ เราก็จะไปด้าน ด้าน ด้านซ้ายมือ We will go to the beach first นะ
Well, I think so.
อืม อืม otherwise yeah otherwise too late, too dark, too.
Otherwise it might be a bit late.
Yeah, it's good idea. อืม
Okay, we're nearly at Magic at Matheson Bay now. There's two roads to Matheson Bay. We'll take the first one
อืมอืม
in case it's blocked on the other one.
โอเค
We'll see if there's parking. If there's no parking, we'll come back.
โอ้ย plenty.
Just go down, come back if there's no parking.
โอเค
Okay, so we're at Matheson Bay now.
โอเค I will ทุกคนคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ เราจะหยุดวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะทำวิดีโอถัดไปนะคะ Thank you for watching ค่ะ See you again. Bye.